ตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ทำเลสิกมาก่อนสายตามันเริ่มเปลี่ยนไปอีกแล้วอยากได้แว่นโปรเกรสซีฟที่ใช้แล้วเรารู้สึกสบายสบายตาพอทำเลสิกปุ๊บเนี่ยการตัดแว่นเนี่ยมันจะยากกว่าชาวบ้านเขาเพราะตาคนที่ทำเลสิกมาแล้วเนี่ยมันจะข้างนี้จะไม่เท่ากับข้างนี้ข้างนี้จะไม่เท่ามันยุง่งมันมีทั้งเองียงมีทั้งสั้นมีทั้งยาวมัธยานี่แหละค่ะวัดทุกอย่างอย่างละเอียดเป,เป๊ะเลยทุกอย่างมันว้าวมากเลยเชื่อไหมหมอที่บ้านมีแว่นมากกว่า50อันหะาสิบคู่จริงๆค่ะ เปลี่ยนแว่นบ่อยมากค,คือตอนไปลองก็เอออันนี้สวยดีนะแต่พอปรากฏเอามาใช้จริงๆไม่ไหวกดจมูกเจ็บความชัดนี้ไม่ต่างกันมากมแต่เหมือนอันนี้มันเบาๆกว่านซอฟกว่าใช่ไมหมคะเลนที่เลือกไปวันนี้ใสแล้วสบายตาใส่สบายมากเลยเบามากๆแว่นโปรเกรสซีฟของมัธยาเหมาะกับตุ๊กดวงตามากที่สุดเลยล่ะค่ะ

วันนี้เราก็ได้ต้อนรับแม่ตุกนะคะ <Okay. S 1> มาตรวจวัดสายตาแล้วก็ตัดแว่งกับเราค่ะในขั้นตอนในการตรวจวัดสายตานะคะก็ขั้นแรกของเราเนี่ยก็จะทําการตรวจสุขภาพตาก่อน hmm. อเครื่องนี้ก็จะเป็นการดูสุขภาพตาเบื้องต้นค่ะว่าเรามีปัญหาโรคอะไรที่ต้องทําการตรวจรักษาโดยจากสุแพทย <Okay. S 1> ์ต่อไหมอันนี้เนี่ยจะเป็นตัวบอกว่าค่าสายตาที่มองไกลกับมองใกล้เนี่ยค่ะมีค่าสายตาที่ใกล้เคียงกันไหมกระจกตาปกติแล้วถ้าเกิดยังไม่เคยทำเลสิกเลยอะคะ่ะ หน้านี้จะมีประโยชน์มากเพราะว่าเราจะดูว่าบางคนค่าสายตาแบบผิดปกติเยอะแต่ว่าไม่ได้เกิดจากโรคค่าสายตาแต่เป็นเกิดจากโรคของตัวกระจกตามันโกงมันโค้งผิดปกตินะคะอันต่อมาอันนี้เราจะดูเรื่องของความหนาของกระจกตาค่ะ ถึงแม้ว่าแม่ตูก็อาจจะทาเลสิกมาแล้วแต่ว่ากระจกตาก็ยังอยู่ในเกณฑ์ปกติอยู่เลยค่ะโอเคอันสุดท้ายก็เป็นเรื่องของความดันลูกตาค่ะถ้าสมมุติว่าความดันลูกตามันสูงอะค่ะเราจะมีการคํานวณใหม่อีกทีนึงว่าแบบเอฟมีความเสี่ยงต่อการเป็นต้อหินอะไรไหมแต่เนี้ยปกติดอแล้วก็สบายใจได้ค่ะขั้นตอนต่อมาเราก็จะพาไปตรวจวัดสายตาค่ะก็ตรวจวัดทุกเคสเนี่ยโดยคุณหมอสายตาหรือว่านักทัศนามาตรค่ะก็ถ้าแม่ตัวเห็นก็จะเห็นว่าโอ้คุณหมอใส่เสื้อกาวเต็มลายหมดใช่ใช่ใช่ซึ่งดีนะ รู้สึกว่าอยู่ในมือหมออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าอย่างซูดเราไปร้านทั่วๆไปก็จะเป็นไม่ใช่นักทัศนมาตรด้วยซ้ำจะใช้เครื่องดิจิตอลโอร์เตอร์นะคะก็ดูว่าเข้าสายตาเป็นยังไงทั้งมองไกลแล้วก็มองใกล้ก็คือว่าตอนนี้คือถ้าไม่ใส่แว่นก็พอมองได้ไม่ใส่แว่นแบบนี้ก็อ่านได้นะคะพออ่านได้แต่ว่ามันก็จะไม่ได้ชัดมากมองไกลก็บางทีก็มีเหมือนซ้อนๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยซ้อนๆหน่อยๆ ส่วนใหญ่ทุกวันนี้ค่ะลักษณะาการใช้ใสายตาส่วนใหญ่ใช้มองอะไรบ้างเป็นหลักนะคะ,ะก็ขับ <ใน S 2> รถบขับรถบแล้วก็อ่านบทอ่านบทค่ะพอตอนหลังๆนี่ระยะนี้แลดูทีวีประมาณนั้นมันก็เริ่มมีไม่ค่อยชัดแล้ว ขั้นตอนต่อมาเนี่ยพอเราดูค่าสายตาและแล้วก็สอบถามคาแรคเตอร์สอบถามการใช้งานกับลูกค้าแล้วอะค่ะเราก็จะมาลงลึกในเรื่องของว่าแล้วเราจะใช้เลนชนิดไหนดีนะที่ตอบโจทย์ต่อการใช้ชีวิตของเขาอะค่ะถ้าไปตัดสายตามา,อาตอนอยู่กับเขาก็ดีพอเอามาใช้เอ๊ะทำไมตามันตึงอย่างเงี้ยเหมือนต้องเพ่งออะไรอย่างเงี้ยทำไมมันเหนื่อย กบไม่ใส่และอะไรอย่างเงี้ยแกตัวแว่นเดิมอะค่ะหนิงคิดว่าไม่ได้มีปัญหาเรื่องของการใช้งานเลยแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่อง,องตัวเราเองด้วยแล้วก็คาแรคเตอร์ค่ะคาแรคเตอร์ของเลน์แต่ละตัวมันไม่เหมือนกัน uh huh. อาจจะยังไม่ได้เลือกเลนที่ตรงกับคาแรคเตอร์ของเราจริงๆที่นี่ก็ดีมีเล,นใ,เลนให้เลือกหลายแบบ จริงๆเรามีทั้งตัวโปร e กสซีฟแล้วก็ออฟฟิศเลนนะคะทุกแบรนด์แล้วก็ทุกยี่ห้อแล้วก็ทุกรุ่นด้วยเพราะว่าเราเชื่อว่าคนแต่ละคนมีคาแรคเตอร์ที่แตกต่างกันนะคะก็น่าจะต้องมีตัวเลนที่มันตอบโจทย์คาแรคเตอร์ของคนคนนั้นดีตรงนี้ดีตรงนี้ก็จะได้เปรียบเทียบกันไปเลยว่าแบบเอ้ยเราใส่ได้จริงไหมเราใส่อันไหนได้ดีกว่าค่ะแม่ตุกเห็นความต่างไหมคะหรือว่าดูใกล้เคียงใกล้เคียงเนาะใกล้เคียงแต่เหมือนอีกอันหนึ่งสบายตากว่า งั้นเราขอกลับไปตัวที่รู้สึกดูสบายพานะคะอันนี้จะดูสบายกว่าไหมคะคือความชัดนี่ไม่ต่างกันมากมแต่เหมือนอันนี้มันเบาๆกว่า,วาดูซอฟกว่าใช่ใชไหมคะหลังจากที่เราเลือกเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วอะค่ะขั้นตอนต่อมาก็คือเราก็มาเลือกกกอบแบนคะ่ะเชื่อไหมหมอที่บ้านมีแว่นมากกว่า50อัน ห้ิบคู่จริงๆค่ะทั้งแว่นสายตาทั้งแว่นโฟกัสซีฟทั้งแว่นกันแดดมีเยอะมากเปลี่ยนแว่นบ่อยมากคือตอนไปลองก็เอออันนี้สวยดีนะแต่พอปรากฏเอามาใช้จริงๆไม่ไหวกดจมูกเจ็บก็เลยพานไม่ใส่แว่นไปเลยก็ได้มาเจอแว่นโมโนคูลใส่สบายมากเลยเบามากๆสวยเลยสีถูกใจด้วยเป็นคนชอบสีม่วงสีม่วงเหาะกับแตุกพอดีใส่แล้วแบบขึ้นมากพอเรา เลือกกรอบแว่นเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก,ก,ก็ไปวัดพารามิเตอร์หน้าแว่นค่ะพอวัดค่าพารามิเตอร์เราก็จะวัดอยูอ่หลายอย่างด้วยกันนะคะทั้งพวกความโค้งความเทนหน้าแว่นแล้วก็ระยะห่างระหว่างดวงตาก,กับเลนส์ของแว่นตาค่ะทั้งหมดเนี้ยที่เราวัดเนี่ยก็เพื่อให้ตัวเลนส์ที่เราผลิตออกมาเนี่ยมันมีประสิทธิภาพที่สูงที่สุดเค่ะ,คะเพราะว่าเราเชื่อว่าตัวเลนส์ที่ดีอย่างเดียวอ่ะไม่พอมันจําเป็นเนี่ยต้องใส่ค่าต่างๆที่เป็นค่าเฉพาะบุคคลของเราเข้าไปด้วยเพื่อที่จะทํให ให้คนที่ใส่ะค่ะเข้าถึงตัวเลนได้ง่ายที่สุดเลนที่เลือกไปวันนี้ใส่แล้วสบายตาไม่ทําให้ตาตึงมากสบายๆดีใจค่ะที่ใส่โปรเกรสซีฟได้แล้วก็คิดว่าถ้าได้รับแว่นไปแล้วอะค่ะก็น่าจะตอบมีประโยชน์ใช่่อพอได้แว่นมาใส่แล้วก็โอ้โหแฮปปี้มากเลยเพราะว่าทุกอย่างมันว้าว มากเลยค่ะมันสบายตากรอบก็สวยเลนก็ดีคุณดูแลก็ดีก็ดีไปหมดเลยค่ะมัธยาให้สิ่งที่ดีที่สุดนะเพราะว่าเราต้องการร้านที่มีคุณหมอดูแลก็มีคุณหมอผู้หญิงน่ารักมากๆดูแลมีนักทัศนามาตรที่แบบว่าดูแลวัดระยะให้อย่างละเอียดเขาก็มีนะคะเลนเขาก็มีให้เลือกหลายอย่างหลายชนิดมากกรอบแว่นตาเขาก็มีให้เลือกตั้งหลายชนิดฉันมาตรงนี้ได้ครบทุกอย่างแฮปปี้เดินกลับบ้านสบายใจเลยค่ะ